สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศ สำหรับทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ข้อมูลโดย ข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือทั้ง15จังหวัดนะครับผม และก็รวมไปถึง ข้อมูลจาก windy.com และก็ข้อมูลจาก air4thai.com นะครับผมเรื่องสถานการณ์ PM 2.5 แต่สำหรับวันนี้ทางภาคเหนือ ส่วนใหญ่ค่า PM 2.5 ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยคาดการณ์ว่า โดยลักษณะอากาศทั่วไปภาพรวมของทางภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 16-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 26-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง 5-15 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศของทาง 15 จังหวัดของทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยแยกออกเป็นรายจังหวัดนะครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอสบเมยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง ทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกอำเภอนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 10 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่กันครับพ่อแม่พี่น้อง อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ สำหรับจังหวัดเชียงใหม่วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมี พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางได้แก่อำเภอฮอดและอำเภออมก๋อยนะครับผม อำเภอฮอดและอำเภออมก๋อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ ก็มี คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก ทั่วทุกอำเภอนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว ยอดดอยมีอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 7 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับผม อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลาง ได้แก่อำเภอแม่ฟ้าหลวง แม่สาย อำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงของนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภออื่นๆนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่โดยภาพรวมเชียงรายก็มีฝนกระจายทั่วทุกอำเภอนะครับ วันนี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 18 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 12 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับผม อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางได้แก่อำเภอลี้ ส่วนอำเภออื่นๆนั้นเช่นอำเภอบ้านธิ อำเภอเมืองลำพูนแม่ แม่ทา ทุ่งหัวช้าง บ้านโฮ่ง ป่าซาง และเวียงหนองล่อง คาดกันว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผมสำหรับจังหวัดลำพูนวันนี้ก็มีฝนกระจายไปทั่วทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 21 องศาเซลเซียสครับผม โดยคาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับผม อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ทุกอำเภอของจังหวัดลำปางวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 12 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับพ่อแม่พี่น้อง อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางวันนี้ได้แก่อำเภอเมืองแพร่ อำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผม โดยวันนี้จังหวัดแพร่ก็มีฝนกระจายตัว ทั่วทั้งจังหวัดนะครับผม ทุกอำเภอ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 28 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผม อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางได้แก่อำเภอเวียงสา นาน้อย นาหมื่นนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับสำหรับจังหวัดน่าน โดยทั่วไปก็พบว่ามีฝนกระจายตัวไปควบคุมทั่วทุกอำเภอของจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ประมาณ 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 11 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผมอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางของจังหวัดพะเยาวันนี้ได้แก่อำเภอเชียงคำและก็อำเภอปงนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ทั่วทั้งจังหวัดพะเยาก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองนะครับสำหรับวันนี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 21 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 13 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผม อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลาง วันนี้ได้แก่อำเภอท่าสองยางและก็อำเภออุ้มผางนะครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นสีเขียวครับผม มีฝนทั่วทั้งจังหวัดนะครับสำหรับจังหวัดตากวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 29 องศา เซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 13 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ครับผม สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางสีเหลืองได้แก่อำเภอหล่มเก่าหล่มสักน้ำหนาวเขาค้อหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภอวังโป่งและอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และอำเภอชนแดนนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของทางจังหวัดกำแพงเพชรครับผมประจำอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมี ลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ของจังหวัดกำแพงเพชรได้แก่อำเภอคลองลานและอำเภอ ปางศิลาทอง ปางศิลาทองนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผมสำหรับ จังหวัดกำแพงเพชร อุณหภูมิสูงสุดที่ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 13 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับพ่อแม่พี่น้อง อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝน ปานกลางได้แก่อำเภอโพนทะเล อำเภอโพทะเล อำเภอบางบุญนาค และอำเภอดงเจริญนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผม ทั่วทั้งจังหวัดมีฝนปกคลุมนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับจังหวัดพิจิตรวันนี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับพ่อแม่พี่น้อง อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ อากาศคาดการณ์ว่าอากาศ เย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางของจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้ได้แก่อำเภอน้ำปาด อำเภอทองแสนขัน อำเภอตรอน และอำเภอพิชัยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภออื่นๆนั้น เป็นสีเขียวคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผมกระจายตัวทั่วทั้งจังหวัดนะครับ ฝนวันนี้ของจังหวัดอุตรดิตถ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 14 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยครับผม อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลาง ของจังหวัดสุโขทัยวันนี้ได้แก่อำเภอเมืองสุโขทัย กงไกรลาศ และอำเภอคีรีมาศนะครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สุโขทัยวันนี้ก็มีฝนกระจายตัวปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 15 องศา เซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผม อังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอ วัดโบสถ์อำเภอชาติการและอำเภอนครไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภออื่นๆนั้น วันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องพิษณุโลกก็เหมือนกันวันนี้ คาดการณ์ว่ามันจะมีโอกาสเกิดฝนกระจายตัวไปทั่วทั้งจังหวัดนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 21 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 12 องศาเซลเซียสครับผม โดยภาพรวมของการเกิดฝนของทางภาคเหนือวันนี้ ก็ทางภาคเหนือตอนบนนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็ทางภาคเหนือตอนล่างซึ่งได้รับอิทธิพลมาลม กลุ่มเมฆฝนพัดมาจากสปป.ลาวนะครับผมเป็นเส้นเป็นแถบพัดผ่านทางภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับผม โดยในช่วง เวลา 13 นาฬิกาก็มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมค่อนข้างหนาแน่นอยู่ทาง ภาคเหนือตอนบนโดยเฉพาะแถวจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ ขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ทางอีสาน ทางภาคเหนือตอนล่างก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง ปานกลางค่อนข้างเกือบจะปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องปกคลุมอยู่แถวทางจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัยพิษณุโลก จังหวัดตาก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม อาจจะรวมไปถึงจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเข้าปกคลุมอยู่ในเวลา 13 นาฬิกาและก็คาดว่าจะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมอยู่ใน ช่วงนี้อยู่ประมาณจนถึงช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ช่วง 13 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนก็ยังปกคลุมอยู่ทางภาคเหนือตอนบนและก็ บริเวณที่มี ฝนค่อนข้าง ปานกลางก็อยู่แถวทางจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดลำปางนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผม ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น ในช่วงนี้กลุ่มเมฆฝนได้เคลื่อนตัวเพิ่มสูงดันสูงขึ้นมานะครับผม โดยมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง เล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่แถวจังหวัดอุตรดิตถ์หล่มสักนครสวรรค์ นะครับผม แล้วก็อุ้มผางแม่สอด ครับพ่อแม่พี่น้องส่วนวิเชียรบุรีนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงเวลา 16 นาฬิกา เรามาติดตามกลุ่มโมเดลฝนกันในช่วง ต่อไปครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนก็จะเริ่มกระจายตัวออกไปนะครับผมและก็ค่อนข้างเบาบาง ตั้งแต่ช่วงเวลา 19 นาฬิกาจนถึงประมาณ 23 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยทางภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝน ค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวทางบริเวณจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูนส่วนที่อื่นๆนั้น ก็มีกลุ่มเมฆฝนเบาบางลงนะครับผม ส่วนทาง ภาคเหนือตอนล่างนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่า จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับผมอยู่แถวทาง หล่มสักวิเชียรบุรีนครสวรรค์อุ้มผางพิษณุโลกจังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดน่านนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กำแพงเพชร ในบริเวณนี้แล้วก็จะอยู่ในบริเวณนี้จนถึง เกือบจะถึงเที่ยงคืนนะครับผมกลุ่มเมฆฝนนี้ โดยในช่วงเวลาเที่ยง 23 นาฬิกา กลุ่มเมฆฝนก็ได้เปลี่ยนแปลงไปโดยทางภาคเหนือตอนบนนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่กลุ่มเมฆฝนก็จะมีอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างแถวจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์นครสวรรค์นะครับผม ในแถวบริเวณนี้เป็นเส้นเป็นแถบอยู่มาจากสปป.ลาวนะครับภาคอีสานด้วยนะครับผม ภาคอีสานตอนบนนะครับเลื่อยมาทาง พัดเข้ามาทาง ภาคเหนือตอนล่างแถวหล่มสักเพชรบูรณ์พิษณุโลกทำนองนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนของภาคเหนือสำหรับวันพรุ่งนี้ ก็จะเริ่ม มีอยู่ในช่วงประมาณ 10 โมงนะครับผมเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ โดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนนะครับพ่อแม่พี่น้องแถวบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายแม่ฮ่องสอน จังหวัดลำพูนนะครับผมส่วนทางเหนือตอนล่างนั้น วันพรุ่งนี้ในช่วงเวลา 12 ตั้งแต่ช่วงเช้ามาไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนได้เคลื่อนตัวต่ำลงมา ทางวิเชียรบุรีนะครับแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนโดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com ก็ขอจบไว้ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 26 นะครับผม เรามาติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องกล่าวโดยภาพรวมของ บรรยากาศอากาศของทางภาคเหนือก็มีอากาศเย็นนะครับผมแล้วก็มีอากาศหนาวในตอนเช้าบนยอดดอยก็ยังมีอากาศหนาวอยู่ และก็ วันนี้โดยภาพรวมก็ คาดการณ์ว่าจะมีฝนกระจายตัวไปทั่วทั้ง ภาคเหนือนะครับผม ในบางจังหวัดก็มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมค่อนข้างปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องมีโอกาสเกิดฝนตกปานกลาง สำหรับทางภาคเหนือ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้กลุ่มเมฆฝนหรือฝนฟ้าคะนองก็ลดตัวลงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ได้เบาบางลงโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับสำหรับวันที่ 26 แต่จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวทางภาคเหนือตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ PM 2.5 ของทางภาคเหนือกันครับผมโดยพบว่าวันนี้ทางภาคเหนือ โดยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็มีพื้นที่สีเขียวอยู่พื้นที่สีเหลืองอยู่แถวบริเวณจังหวัดน่านนะครับผม ในช่วงเวลา 13 นาฬิกา สถานการณ์คาดการณ์ฝุ่นละอองของทางภาคเหนือ ก็พบว่าวันนี้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคเหนือโดยประกาศในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกานะครับผม ส่วนใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์ดี นะครับพ่อแม่พี่น้องมีจุด2จุด ที่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับสำหรับทางภาคเหนือ แล้วก็ไม่มีจังหวัดไหนที่เกินค่ามาตรฐานคือ 37.5 นะครับพ่อแม่พี่น้องไม่มีครับผมวันนี้ ก็เป็นผลดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ที่ออกมาทำภารกิจกลางแจ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคเหนือส่วนใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับผม ย้ายไปอยู่จุดอื่น สำหรับรายงานสภาพค่าเฉลี่ย PM 2.5 ในช่วง 24 ชั่วโมงซึ่งประกาศในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ในเวลา 12 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใส่ข้อมูลจาก air4thai.com นะครับผม สรุปทางภาคเหนือก็พบว่าภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับพ่อแม่พี่น้องมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 9.4 ถึง 25.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคเหนือก็มีอยู่จุด2จุดนะครับผมแถวจังหวัดน่านจังหวัดแพร่นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นสีเหลืองนะครับผม โดยภาพรวม ก็อยู่ในเกณฑ์ ดีมากนะครับโดยค่ามาตรฐาน PM 2.5 เฉลี่ยใน 24 ชั่วโมงไม่ควรเกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมก็จะอยู่ในลักษณะดีมาก และก็ประเทศไทยเราทั่วทั้งประเทศก็อยู่ในภาพรวมก็อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม